สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ ล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วตรงนี้ก็เหมือนเดิมทุกวันเหมือนกันครับขอบคุณสำหรับพักยก เจ็ดสิบเจ็ด นะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะฮะวันนี้สามคู่เนี่ยมาจากสามชาติเลยเดี๋ยวคู่แรกไปดู เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric ครับในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีในกลุ่ม A กันก่อนนะครับวันนี้บรูไนครับจะเล่นกับทางทีมชาติไทยโดยคู่นี้จะเล่นกันที่มาเลเซียนะครับคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นไทยเอาชนะบรูไนสิบประตูต่อศูนย์เลยนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับบรูไนชนะสองแพ้สามครับเกมล่าสุดอุ่นเครื่องแพ้ติมอร์เลสเต้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางไทยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้ทางไชนีสไทเปมาแบบ งงเหมือนกันนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้นะครับบรูไนวันนี้จะมีทางอัสวานซาเลกับทางอับดุลอาซีซีในเกมรุกนะครับส่วนไทยจะมีธีราทรบุญมาทันตรงกลางนะครับปั้นเกมโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเท่ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับก็ต้องบอกว่าบรูไนผ่านเข้ามารอบนี้เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบหก ปีเลยนะครับแต่ดูฟอร์มห้าเกมหลังสุดก็ดูไม่เท่าไหร่นะครับก็แพ้มากกว่าชนะนะครับส่วนทางไทยเนี่ยคุณภาพมาตรฐานเหนือกว่าเยอะถ้าดูที่ ถ้าดูที่ระดับนะครับแต่ฟอร์มการเล่นจริงเนี่ยของไทยในห้าเกมหลังสุดก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับเล่นเกม ล่าสุดก็แพ้ทางไต้หวันเฉยเลยนะฮะและเกมนี้เนี่ยเป็นการเล่นนอกบ้านนะครับของทั้งสองทีมน่าเป็นการเกมบอลเปิดบอลทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันยากเสมอนะเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้บรูไนแพ้แพ้แน่แต่ผมมองว่าไม่น่าจะข้ามได้ครับมีเสาไฟฟ้ามาขวางไทยค่อนข้างเยอะผมมองว่าไทยจะทำได้แค่เอาชนะบรูไนสี่ประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สองเราไปที่อังกฤษกันไปดูคาราบาวครับกันเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับไปดูเกมนิวคาสเซิลครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางบอร์นมัธนะครับเดี๋ยวคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับนิวคาสเซิลชนะสี่เสมอหนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะเชลซีหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางบอร์นมัธชนะสองแพ้สามครับเกมล่าสุดเอาชนะเอเวอร์ตันมาสามประตูต่อศูนย์ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้นะครับนิวคาสเซิลวันนี้ยังมีบางตัวที่ยังไม่กลับมาสมทบจากการไปเล่นฟุตบอลโลกนะครับตรงกลางวันนี้จะจะมีทางมิเกลอามิรอนครับหน้าเป้าใช้เป็นทางคริสวูดครับส่วนทางบอร์นมัธจะมีโดมินิกโซลันกี้กับทางคิฟเฟอร์มัวครับในแนวรุกเหมือนกัน ก็ต้องบอกว่านิวคาสเซิลมีซีซั่นที่ดีนะครับในซีซั่นนี้ บินสูงอยู่แถวๆหัวตารางนะฮะแล้วก็เจอกับทีมใหญ่ก็เล่นได้ดีเหลือเกินและเกมในบ้านต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับห้าเกมหลังสุดนิวคาสเซิลเล่นในบ้านชนะถึงสี่เกมครับ ส่วนทางบอร์นมัธเนี่ยชนะมาสองกิจสองเกมติดจริงอยู่นะครับแต่ในลีกเนี่ยห้าเกมหลังชนะคู่แข่งได้แค่เกมเดียวแล้วเกมรับเนี่ยค่อนข้างจะรั่วค่อนข้างจะเหวอนะเสียประตูง่ายๆแทบจะทุกเกมเพราะฉะนั้นวันนี้นิวคาสเซิลเล่นในบ้านด้วยแถมอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นดีด้วยแล้วพักมานานด้วยจากช่วงบอลโลกน่าจะฟิตกันดีสำหรับผู้เล่นทุกคนนะเล่นในบ้านวันนี้ผมมองว่านิวคาสเซิลจะไม่พลาดครับสาริกาดงจะจิกบอลมัดสองประตูต่อศูนย์ครับคู่สุดท้ายเราไปที่สกอตติชพรีเมียร์ลีกกันในเวลาตีสามตรงไปดูอาเบอร์ดีนครับทีมอันดับสาม วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางกลาสโกว์เรนเจอร์สทีมรองจ่าฝูงนะครับโดยคนที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นเรนเจอร์เอาชนะสี่ประตูต่อหนึ่งไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ อาบดีนเนี่ยชนะสองแพ้สามครับเกมล่าสุดแพ้กลาสโกเซลติกหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางเรนเจอร์ ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะฮิเบอร์เนียนมาสามประตูต่อสองสุดมันเลยนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้ครับอาบดีนวันนี้เกมรับจะมีทางแอนโทนีสจวตนะฮะหน้าเป้าวันนี้ใช้ไปทางโบยานมีออฟสกี้ครับส่วนทางเรนเจอร์ไรอันจัสกับทางอัลเฟรโดเมเลลอสอยู่กันครบครับน่าจะได้ลงทั้งคู่ครับก็ต้องบอกอาบดีนอยู่ในช่วง drop ลงชัดเจนนะครับในช่วงหลังแต่ว่าเกมในบ้านพวกเขายังไว้ใจได้นะครับดูมองไปที่อันดับเขาด้วยนะซีซั่นนี้ค่อนข้างจะเล่นได้ดีเกมในบ้านเนี่ยแปดนัดหลังสุดเอาชนะคู่แข่งได้ถึงหกเกมต้องบอกว่าแกร่งในบ้านจริงๆตรงส่วนทางเรนเจอร์ฟอร์มดีสมตำแหน่งรองจ่าฝูงนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยดูยังไม่ ดูยิงไม่ค่อยขาดเท่าไหร่เวลาเจอกับทีมรองบ่อนนะครับแล้วก็เล่นเกมเยือนปีนี้ก็ดูไม่ได้ถึงกับดีเดย์อะไรเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นดูแล้ววันนี้อาบดีนเล่นในบ้านผมมองอยู่ในช่วงเหนียวเหนียวแน่นนะผมมองว่าอาบดีนน่าจะยันไหวครับคู่นี้น่าจะจบที่ผลเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกใน เอ เอฟ เอฟ อาเซียนคัพเนี่ยนะครับบรูไนครับจะแพ้ทางทีมชาติไทยแค่ศูนย์ประตูต่อสี่ครับคู่ที่สองคาราบาวครับที่อังกฤษนิวคาสเซิลจะเปิดบ้านอัดบอร์นมัธ สองศูนย์ และคู่สุดท้ายที่สกอตติชพรีเมียร์ลีกครับอาบดีนจะยันได้ด้วยการเปิดบ้านยันเสมอกับทางกลาสโกเรนเจอร์สหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซด์ก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ